ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง และนี่ก็คือ Update ข่าวหนังกับ Mama Bear วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องหนังนะคะ 3 เรื่อง เรื่องแรกเลยก็คือรีวิวหนังของกัปตันอเมริกา Civil War นะคะ เรื่องที่ 2 คือหนังเรื่อง Avatar ในหนังเรื่องที่ 3 ก็คือเรื่อง Ghost in the Shell ที่แสดงโดย Scarlett Johansson เรามาพูดถึงเรื่องแรกกันก่อนนะคะ หนังเรื่องกัปตันอเมริกา Civil War เนี่ยทางค่ายหนังเองนะคะได้เปิดให้นักวิจารณ์ไปดูให้แฟนหนังไปดูเนี่ยถึง 1 เดือนก่อนที่หนังจะฉายจริงนะ ซึ่งจุดนี้นะคะถือว่าทางสตูดิโอเองเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจมากนะกล้าให้ดูก่อนนะคะ และเสียงตอบรับนะคะ ก็ตอกย้ำความมั่นใจของค่ายหนังนะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยออกมาวิจารณ์นะคะว่าหนังค่อนข้างจะดีมาก เบื้องต้นนี้ยังไม่เห็นการวิจารณ์ในแง่ลบเลยนะคะ นักวิจารณ์หลายๆคนนะคะบอกว่าสิ่งที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยมันน้อยมากๆกับเรื่องที่ถ่ายทอดในหนัง หลายๆคนชอบพัฒนาตัวละครนะคะ มีเสียงตอบรับที่ดีมากเกี่ยวกับ Spider-Man แล้วก็ Black Panther อันนี้นะคะสิ้นเดือนเมษายนนี้เราก็ต้องมาพิสูจน์กันนะว่ามันจะดีอย่างที่เขาล่ำลือกันไว้หรือเปล่า ข่าวหนังเรื่องต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Avatar หนังเรื่องนี้เข้าฉายในปี 2009 นะ แต่ว่ารายได้เนี่ยมีมูลค่าถึง 2,700 ล้านนะคะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ เจมส์ แคเมรอนผู้กำกับนะคะ เขาก็ออกมาให้ข่าวว่าเขาเนี่ยจะทำหนังภาคต่อของ Avatar นะคะ ถึง 4 เรื่องด้วยกัน คือกะจะดูกันยาวเลยนะคะ ส่วนตัวแล้วไม่ค่อยตื่นเต้นกับหนังเรื่องนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคนยังแคร์ในหนังเรื่องนี้อยู่หรือเปล่านะคะ ไม่ใช่แค่ภาคต่อแค่ภาคเดียวนะคะ สนใจจะดูภาคต่ออีกถึง 4 ครั้งไหมนะ ถ้าคิดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้ด้านล่างนะคะ ข่าวหนังเรื่องสุดท้ายนะคะ ก็คือทางค่ายหนัง Paramount กับ DreamWorks เนี่ยเขาก็ได้ปล่อยภาพแรกออกมานะคะ ของหนังเรื่อง Ghost in the Shell Ghost in the Shell นะคะ ก็เป็นอนิเมะของญี่ปุ่น ซึ่งจะเอามาดัดแปลงเป็นหนังฮอลลีวูดนะนำแสดงโดย Scarlett Johansson ที่น่าสนใจก็คือในประเทศอเมริกาเองนะคะ ค่อนข้างมีกระแสลบ มีกระแสต่อต้านพอสมควร เนื่องจากหนังเรื่องนี้นะคะ สร้างมาจากอนิเมะ แล้วก็ตัวแสดงนำเนี่ย คนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เอาคนเอเชียมาเล่นนะ ส่วนตัวแล้วนะคะ เข้าใจทั้งสองด้านก็คือด้านหนึ่งมันก็ดีที่เราจะได้เห็นมีคนเนี่ยมันนำเสนอชาติพันธุ์ของตัวเองในจอใหญ่ฮอลลีวูดนะคะ แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยคือ Scarlett Johansson เองเขาเป็นนักแสดงผู้หญิงน้อยคนมาก ที่สามารถเปิดหนังแล้วก็คุมหนังอยู่ได้นะคะ คือสถิติมันไม่ได้โกหกเรานะ ถ้ามาเทียบกันดูเนี่ยหนังเรื่อง Lucy เองเป็นหนังเรท R นะคะ เพราะฉะนั้นตลาดจะแคบกว่าหนังทั่วไป ได้รายได้ถึง 463 ล้านเหรียญทั่วโลกนะคะ อันนี้ทุนแค่ 40 ล้านเอง แต่ว่าเงินที่ตอบรับเนี่ยถือว่าเยอะมาก ลองมาเทียบกันกับนักแสดงนำหญิงที่เป็นคนเอเชียบ้างที่เล่นก็คือ Pacific Rim หนังเรื่องนี้งบถึง 190 ล้านเหรียญ รายได้ทั่วโลกนะคะ 411 ล้านเหรียญ ถือว่าน้อยนะ เพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนัง PG-13 นะคะ คือถือว่าตลาดเนี่ยค่อนข้างจะกว้างกว่า Lucy ซึ่งเป็นเรท R นะ อันนี้เองนะคะก็ต้องเป็นบทเรียนให้กับคนดูนะว่า คือถ้าเราอยากเห็นใครนำเสนอในหนังนะ เราก็ควรจะไปอุดหนุนเขานะคะในโรงหนัง เพราะว่าทางค่ายหนังเองเขาก็ต้องดำเนินธุรกิจใช่ไหมล่ะ เขาก็ต้องตอบสนองตลาดก่อนเป็นอย่างแรก เพราะฉะนั้นส่วนตัวก็เลยไม่ค่อยถือเท่าไหร่ที่เขาเอาสกาเล็ต โจแฮนสันมาเล่นเป็นตัวนำซึ่งควรจะเป็นคนเอเชียนะคะ อันนี้ก็อยากจะถามคนดูว่าคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้นะ หรือว่าประเทศไทยเราไม่ค่อยได้แคร์เท่าไหร่ว่านักแสดงจะเป็นคนเชื้อชาติไหน คิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Update ข่าวหนังกับ Mama Bear ยังไงดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่องนะคะ ทางช่องของเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัส ยังไงก็สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ